เฮ้ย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 วันนี้อยู่เมกาพลาซ่าชั้นอะไรวะ ชั้น5ชั้น5นี่ร้านนี้โคตรเท่เลย Angel Toy นะ
Okay.
นี่เรามาดูหน้าร้านก่อนนะดูดิ มี figure นี่ ดูดิดราก้อนบอล นะ นี่เห็นไหมดราก้อนบอล นะ นี่ดูดิ แต่ละตัวนะ ดูดิ จับจับทั้งนั้นเลย ราคาจะเท่าไหร่อะไรยังไง เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า นะ นี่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 เขาเรียกอะไร นี่ ลูฟี่ร่างแบบโหดร้ายอ่ะ แล้วก็มีพวกเนี่ยสุ่ม ดูดิ มีกล่องสุ่ม แล้วก็มีนี่อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยดูดิ Harley Quinn แล้วก็ Predator ใช่ไหม40,000นี่ ออปติมัสพรามที่มีฝุ่นเกาะ นะ นี่ดูดิ แต่ละตัวโซโล นี่ดูดิ ทุกคน แล้วก็มีนี่ art toy ที่มีก่อนหน้านี้มีเยอะมากเลยนะ
Okay.
แต่ละตัว แล้วก็มีอนาทอยเห็นไหม
Okay.
เนี่ย อันเนี้ย เนี่ยดูดิ อันนี้เป็นดีไซเนอร์ของอะไรอ่ะ เดี๋ยวมาถามกันอีกทีหนึ่ง อันนี้มันเป็นดีไซเนอร์ไออานาทอยใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ เป็นดีไซเนอร์จากทางเกาหลีใต้ค่ะลูกค้าท่านตั้ง
อ๋อเป็นตัวแทน
ร้านเราเป็นตัวแทนอยู่ค่ะตอน้นี้ใช่กำลัง
โอ เจ๋งเลย แต่ก็
ตอนนี้ยังเป็นเจ้าเดียวในไทยอยู่ค่ะ
มันจะเป็นไม่ได้เป็นประเภทสุ่มใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะลูกค้าจะเป็นงานคอลเลกชันอย่างนี้เลยค่ะแบบ collab อะอย่างฟอเรสต์กัมแมคโดนัลด์แอสโตบอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คอลเลกชัน นิยมไหมฮะตัวนี้
ก็ลูกค้าถามเยอะเลยค่ะ
อ๋อ แต่งานดีเนาะ นี่
เป็นงาน handmade เลยค่ะ
โอ้ เจ๋งเลย
ศิลปินเขาทำสีเอง
แล้วก็จะมีตัวอื่นด้วยเนาะ เพียบเลย แล้วก็นี่ อันนี้ที่เราเห็นกันมานานแล้ว นะ จะเป็นแบบเหมือน กันดั้ม แล้วก็มี
Okay.
collab พวกอีวาเกเลียน พวกอะไรอย่างเงี้ย เยอะเลย แล้วก็มีแบบนี้ด้วย แต่จริงๆแล้วเนี่ยทุกคน ร้านนี้เขาขายเนี่ยดูดิ เนี่ยดูดิ มี figure มีเขาเรียกว่าอะไรนะ งานปั้น
เป็นแถบเลย
ใช่ไหม เป็นแถบเลย คือดีไซน์ร้านสวยมาก แล้วก็ทำเป็นแกลเลอรี่ข้างใน เรามาดูข้างในกันดีกว่า นี่ดูดราก้อนบอล เบจิต้า โคตรโหด โหดมากรายละเอียดคุณดูดิ ดูดิ นี่ ดูดิ ดูดิ และหน้าตรงนี้นะ คือมันเป็น layer ขึ้นมาไม่ได้ paint เลยนะดูคิ้ว คิ้วเป็นคิ้วเป็น layer เพิ่มขึ้นมาแบบนี้เลยนะ เท่มาก นี่ นี่ โอ้โห สวยๆอย่างนั้น ถ้าเกิดใครชอบงานแบบพวกนี้นะ นี่ก็อดซิลล่า เป็นตัวใสนะ แล้วมีไฟอยู่ข้างใน โคตรใหญ่ นี่ นี่ ดูดิ โอ้โห hot item นี่ ดูดิ แต่ละตัวโคตรดีอ่ะ ทุกคน ม้านี่แบบรายละเอียดมาดี คือแล้วแต่เขาบางคนชอบแบบดีไซเนอร์อะไรเงี้ย นี่แล้วก็นี่ โอ้โห สวยๆ คือมันไม่ใช่แค่มีงานปั้นแค่แบบในอนิเมะอย่างเดียวไง มีแบบเป็นแบบ ในเขาเรียกว่าอะไร ในนิยายในอะไรอย่างเงี้ยด้วย นี่แล้วก็มีนี่
Okay.
ฮัก
บัสเตอร์
บัตเตอร์นะครับผม แล้วก็นี่พวกอย่างเงี้ยเนี่ยดาบพิฆาตอสูรเบจิต้านี่
บูมา
บูมาโคตรเท่รายละเอียดดีนะ สวยนะ ตาดูผมอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มีงานพวกศิลปินด้วย นี่เหลียง นะ มีหลายเป็นคอลเลคชันจริง ๆ แล้วเขาจะมาเป็นแบบงานดิบๆเลย แล้วเราก็
Okay.
ทำสีบางคนไม่มีเวลาก็ไปจ้างพวก modeler ทำสีดูดีสวยๆอะคืออันเนี้ยเขามีหลายคอลเลคชันข้างหลังก็จะเป็นเมืองเห็นไหม เออ สวยสวยมากอันเนี้ยสวยสวยจริงๆอ่ะสวยสุดๆนะนี่มีแบบนี้นี่ งานนี่กอจิล่า15,000เห็นไหม แล้วก็นี่มีฐานนี่ อย่างงี้ คือแบบสวยอะทุกคนดูดิ โคตรเท่ นี่มาดู Star Wars กันดีกว่า นี่ เป็น
โอบีวัน
เออ แล้วก็มีแบบ lightsaber มีไฟด้วยเห็นไหม อยู่ในตู้อย่างเงี้ยมันจะดูแบบมี
ไฟตัดติ่ม
movement มีแบบมีรายละเอียดดีอะ
lightsaber สวย
lightsaber สวยมากนะ นี่อโซก้าก็สวยเห็นไหม เนี่ยทุกคนดูดิ ดูแววตานะแล้วคือข้อดีคือถ้าเกิดซื้อไปอยู่ในตู้อะมันมีไฟแล้วทำมีความรู้สึกว่า มันแตกต่างกับไอ้ที่มันเป็นแบบไอ้นี่ธรรมดามากเลย เนี่ยดูดิ โคตรจ้าบนี่แมนดาโลเรียนนะ เนี่ยแต่ละตัว เยอะเลยทุกคนเนี่ยมาดูเนี่ยมันมีอย่างเงี้ย นะ คือมาดูได้ชั้น 5 นะ
Okay.
ร้านนี้ของดีๆเยอะนี่จาด้าเป็น M&M มี Tom and Jerry คือก็เป็นงานแบบ ที่เราเห็นผ่านตามาเยอะนะเนี่ย มีรถมีซีวิกมีอะไรเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิเนี่ยดูดิเยอะนี่ RX-7 ตัวนี้เท่ ยังจ้าบยังจ้าบ นี่ดูดิโคตรจ้าบนี่ครับ ตัวใหญ่เป็นไง ตัวนี้คนชอบกันใช่ไหม
สูงทุกคน
สูงเท่าคนเลย แล้วก็มี นี่ดูดิ ไฟ แล้วก็พวกอันนี้มอลลี่พวกอะไรเงี้ย มีเยอะแยะเลย โหโคตรเท่นะ เข้ามาดูได้จริง ๆ แล้วเขาเปิดนี่อยู่เบลอเลยนะ ก็ ชั้น 5 เข้ามาดู เพราะจริง ๆ อยู่ตรง ถ้าเกิดคุณมาจาก โซนบันไดเดี่ยวอะแวะเข้ามาคือร้านจะเด่นเลย แล้วคือ ตกแต่งร้านดีมากเป็นสัดเป็นส่วนนะครับผม และจริงๆผมว่าเป็นร้านที่ขายงานปั้นที่ทำสวยนะเอาเป็นว่าใครอยากมาลองดูราคา เพราะว่าก่อนนั้นเนี่ยเคยเห็นมีพวก หรือพวกถ้าเกิดอยากได้เป็นออเดอร์ก็สั่งได้อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
พรีออเดอร์ตอนนี้ที่ร้านยังไม่ค่อยได้รับ pre มากเท่าไหร่ค่ะส่วนมากจะเป็นงานพร้อมส่งนะคะช่วงนี้
อ๋อ ก็ดีไม่ต้องพิมพ์ซื้อเลย ส่งเลย
ค่ะ
อ๋อเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันค่ะ
อ๋อโอเค ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคะ
นี่ถ้าใครอยากมาได้เลยนะ บอกได้เลยว่า งานปั้นคุณต้องมีว่ะ ไปดีกว่า เจอกันพรุ่งนี้ bye bye นี่ ถ้าใครมาก็คือร้าน Angel Figure and Toy นะครับผม ไป bye bye สวัสดีครับ เจอกันพรุ่งนี้เด้อ